และนี่แหละก็คือผู้ที่เข้าชิงในรอบนี้นะครับผมซึ่งต้องไปลุ้นกันนะฮะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นใครจะคว้ารางวัลไปครองครับผมแต่ในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะเราไปเช็คสักหน่อยครับผมว่า สี่ ช่องทางหลักในส่วนของการโหวตประเภทขวัญใจมหาชนนั้นมีอะไรบ้างไปย้ำสักหน่อยฮะสำหรับคืนนี้นั้นปิดโหวตเที่ยงคืนนะครับ โค้งสุดท้ายแบบของจริงนะฮะสำหรับกิจกรรมโหวตรางวัลประเภทขวัญใจมหาชนทั้ง เก้า สาขานะครับซึ่งก่อนจะปิดโหวตนั้นนะฮะเรามาย้อนเช็คสักหน่อยว่าช่องทางโหวตนั้นมีอะไรบ้างครับหนึ่งนะครับผมผ่านทาง Facebook คมชัดลึกและก็คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดฮะที่สามารถกดอีโมจิให้กับศิลปินได้คิดคะแนนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสองครับผมโหวตผ่านทางเว็บไซต์นะฮะคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมที่โหวตได้ สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งครับแต่ใครนะฮะที่อยากได้คะแนนเยอะๆก็นำคะแนนจากกิจกรรมคมชัดลึกลูกทุ่ง X แคบิว มาใส่กันได้ครับผมมีคะแนนตั้งแต่ แปดสิบถึงสามร้อย คะแนนคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับช่องทางที่สามนะฮะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับผมมีสามหมายเลขด้วยกันคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะและสุดท้ายครับผมช่องทางที่สี่ฮะผ่านทาง ไลน์ Shop แอดคมชัดลึกครับผมคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับรวมทั้งหมดสี่ช่องทางนะฮะคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม และอย่าลืมนะฮะในค่ำคืนนี้นั้นปิดโหวตวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะฮะเที่ยงคืนตรงพอดีเลยครับผมแล้วก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะฮะณโรงละครอักษรา King Power รางน้ำครับผมและก่อนจากกันไปนะฮะขอบคุณไปด้วยครับผมกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ